เทื่อแรกในชีวิตครับพี่น้องครับ หาเก็บเห็ด นี่ครับเห็ดปวก ดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอกครับ บ่ได้แกงก็ต้องได้ป่นนะครับมื้อนี้ครับ นี่ครับในกระเป๋า ในกระเป๋าห้าดอก 10 กว่าดอกครับ ทั้งพุ่นสิมีอีกจักหน่อยอยู่ดอกครับ ม่วนนะครับ อุปกรณ์เก็บเห็ด เทื่อแรกครับ นี่ครับ ดอกนี้นั่นจักหน่อยอยู่ แต่ว่าอุ้มนี่พอดีกินเลยครับ อุ้มนี่ครับ ครับ เทื่อแรกครับ ได้ป่นก็แซ่บเด้อครับนี่ เทื่อแรกหาเก็บเห็ดปวก เขาเจ้าซ่าว่าหลายหม่องนี่ พุ่นน่ะ เป็นไงครับ เอ้ย อันนี้หาเรื่อยๆครับ บ่ได้ป่นก็ได้แกงนะครับ โอ้ย เห็ดปวกจิกครับ เออ บ่น่าหักเลย นี่ครับ มือใหม่หัดเก็บเขาเอิ้น